สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ไม่เช้าแล้วสายแล้ว ทำอะไรครับ ทำอะไร
จะทำอะไรครับ
<laughs> โอ้ มากี่พ่วงเนี่ย
3 5
3พ่วง โอ้
ผมน้ำล้างคอครับ
โอ้ มาเยอะแยะหมดเลย
ไปกันลงไม่ติดเลย
ฮันนูไม่ติดเลย
ฮะ
ไม่ติดเลย
ก็ไม่ทอนเลย
มีบอกไหม
ฮะ
มีบอกไหม บอกเบอร์ 4
เยอะแยะครับวันนี้เยอะแยะ
ฮะ
รถเยอะแยะ สี่พ่วงห้าพ่วง สบายนะ สบายนะ อ๋อเออไม่ได้เลย
โอ้ ไปวันนี้ <laughs> บรรยากาศครับ นี่ก็เริ่มหนาวแล้ว นะ พ่วง2ครับ อันนี้พ่วง3วัน 2-3 พ่วงครับ ทีมงานเรา ทีมงานเสียต๊อบ ลุงชำนี้ เออ
ลิงเฮ้ยลิงเพลงจอดหลังคาหน่อยเฮ้ยลิง
<laughs>
เออเพลงต่อจอดเลยเนี่ย ลิงเฮ้ย รักเพลงรักเพลงจอดซื้อโค้กเนี่ย เฮ้ย
อะไรวะ
อยู่นี่ก่อนก็
207บรรยากาศยามเช้า ไม่ใช่ออกสายแล้ว นี่ครับแปลงนี้50ไร่ครับ50กว่าไร่ เป็นไม้บริษัทซื้อเองครับ แล้วผม ที่บ้านผมรับเหมาทำตันนะครับ ผมก็มีคนงานอยู่2ทีมครับรถไถ3คันครับ นี่จะเป็นรถบริษัทครับ บริษัทเขาทุบเองหมดครับไม้ฟืนไม้บ้องครับ บริษัทท็อป เสียท็อปครับ อายุ30 กว่าปีครับ เป็นเจ้าของบริษัท3สาขาครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ไปซื้อน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยลงให้ดูกันใหม่ครับให้ชมกันใหม่ครับสวัสดีครับ